ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัย
ใครอะ ไปให้พ้นสิวะ นี่ อย่ามารบกวนแถวนี้นะ
พิมพิกา ไหน แม่กวางน้อยระแวงภัยของฉัน
สีนวล
เดี๋ยวผมจะโทรกลับอีกที
คุณสรันครับ เลื่อนตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว บ่ายนี้พร้อมกลับได้เลยนะครับ
ดี
ฮัลโหล
ฮัลโหล พิมพิกาพูด
พิมพิกา เธออยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ เอออยู่ที่ข้างทางค่ะหลักกิโล อีกห้ากิโลเมตรถึงแม่ขจานค่ะ
แล้ว เธอปลอดภัยดีหรือเปล่า
ปลอดภัยดีค่ะ
อยู่ที่นั่นนะแล้วแอบให้ดีอย่าให้ใครเห็นล่ะเดี๋ยวจะส่งรถไปรับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
จะไปไหนกันอะ มานี่สิ
เจ้า
จะไปไหนกัน
คือจะ
คือไปไหนอะ ก็จะรีบไปบอกนายจุ๋ยนะเจ้าให้ไปรับแม่เลี้ยงพิมพิกานะเจ้า
เจ้า
เหรอ
เจ้า
แล้วพวกแกรู้เหรอว่าเขาอยู่ที่ไหน
บ่ฮู้เจ้า
เรื่องเจอเรื่องแจ๋นน่ะถนัดนักเชียว ไปตามนายจุ๋ยมา
เจ้า
ต้องมีใครในพวกแกสามคนที่ทรยศฉัน นางสีนวล แกไปกินน้ำนั่นทำไม แกก็รู้ว่าในนั้นมียานอนหลับ
มันจับกอกปากสีนวลค่ะ
มันโดนมัดมืออยู่ แกนั่นแหละที่ต้องเป็นคนจับกอกปากมัน ไม่ใช่มันมาจับกอกปากแก
มันจิกหัวสีนวลแล้วมันก็บีบคอสีนวลบังคับให้สีนวลแก้มัด แล้วมันก็มัดสีนวลค่ะ
เหตุผลปัญญาอ่อน มันน่าให้สองตัวเนี่ยจับเอาน้ำกรดสาดหน้าแกนะ พวกแกรู้ไหม ว่าการที่พวกแกปล่อยนางพิมพิกาไปเนี่ย มันเป็นการทำลายศักดิ์ศรีของฉัน นี่ แกปล่อยมันไปทำไม มันเป็นแม่แกเหรอฮะ
ยิ่งกว่าแม่อีกค่ะแต่สีนวลไม่ได้บอกเธอนะคะว่าพ่อเลี้ยงจับตัวเธอมา พ่อเลี้ยงฆ่าสีนวลนะคะ
นี่
ต่อไปนี้คุณอาต้องเฝ้าพิมพิกาให้อยู่ในสายตานะครับ ต่อให้ไอ้ดนัยมันมา คุณอาก็ต้องเฝ้าไว้ โจ
ครับ
เลื่อนตั๋วเครื่องบินกลับไปเหมือนเดิม ผมจะอยู่ต่อจนทำธุระเสร็จ
คุณพิมพ์ คุณพิมพ์ครับ อุ้ย บอใจครับ
ขอบพระคุณมากนะคะที่ส่งรถไปรับพิมพ์
ผมดีใจมากเลยนะครับที่ได้เจอคุณ คุณจำหน้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
แปลกดีนะ ตั้งแต่สรันแต่งงานกับเธอเนี่ย ไร่แสงตะวันมีศัตรูเยอะแยะไปหมด
พิมขอโทษค่ะ
หมดเรื่องหมดราวแล้วฉันจะได้ไปหลับไปนอนกับเขาสักทีหนึ่ง ส่วนเธอ พรุ่งนี้ก็รีบจัดการเรื่องตุ๊กตาแพะห้าร้อยตัวโดยด่วนนะ
ค่ะ เอ่อ แล้ว
สรันก็โทรมาบอกฉัน ว่าอีกหลายวันกว่าจะกลับ
แล้ว เอ่อ
เขาไม่ได้ถามถึงเธอหรอก
คือ
เรื่องของนาย บนอะไรไว้ก็ไปเตรียมของสิ
เจ้า
พิมพิกา เออคือ ผมขอโทษนะครับที่ผมดูแลคุณได้ไม่ดีพออะ
ฉันเป็นคนก่อเรื่องเองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฉันขอตัวก่อนค่ะ
เขาไม่ได้ถามถึงเธอหรอก สรันก็โทรมาบอกฉัน ว่าอีกหลายวันกว่าจะกลับ
พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา แปดเดือน
ขอบพระคุณท่านมากเจ้าค่ะ
คุณแม่คะคุณย่ากับสองคนนั้นทำอะไรเหรอคะ
อ๋อคุณย่าน่ะแก้บนค่ะแต่สองคนเนี่ยเขารำแก้บนค่ะ
คุณย่าแก้บนอะไรคะ
อ๋อบนให้บ้านเราไม่มีเรื่องวุ่นวายไงลูก ตอนนี้นะคะ บ้านของเราอ่ะ มันมีแต่เรื่อง เพราะว่าบ้านเรามีตัวโชคร้ายมาอยู่
ตัวโชคร้ายคุณอาอรพิมไงคะ
คุณคุณลูกตาลขา อย่าพูดแบบนี้สิคะประเดี๋ยวพี่แจ่มก็เจอข้อหาสอนคุณลูกตาลพูดอีก
รักไม่รักคิดคิดไม่รู้ไม่รู้ยังดูกวนกวนฉันทะเลาะกันจริงแกล้งกันจังห่วงไม่ห่วงเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าจะหึงมาทำบึงตึงตอนฉันคบกับใครชักยังไง อยู่ใกล้กันสักเปล่าก็เอาแต่ป่วนกวนกันไม่เปิดใจ อยู่ใกล้กันสักเปล่ายังเดาไม่ออกจะ